สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทอเรียมนะครับ เป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่เอ่อเหมือนจะถูกลืมไปพักใหญ่เลย
ค่ะ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นที่สนใจเยอะมาก
ใช่ครับทำไมล่ะครับ เพราะโลกกำลังหาพลังงานสะอาดปลอดภัยใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อกังวลเรื่องกากนิวเคลียร์แบบเดิม
ถูกต้องค่ะ คือความต้องการมันมาจากทั้งสังคมทั้งตลาดเลยที่อยากหาทางออกจากปัญหาเดิมๆของนิวเคลียร์ยุคเก่า
ๆ ครับ รายงานที่เราไปดูข้อมูลกันมาเนี่ยเอ่อมันจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าทอเรียมจะเป็นคำตอบจริง ๆ หรือเปล่า
ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ มาลองดูกันค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มที่เอ่อพื้นฐานก่อนเลย ทอเรียมเนี่ยมันทำงานต่างจากยูเรเนียมที่เราคุ้นๆกันยังไงครับ
หลักๆ เลยนะคะ ทอเรียมในธรรมชาติหรือ ที สองสามสอง เนี่ย มันเอ่อเรียกว่าเป็นธาตุก่อกำเนิดค่ะ
ก่อกำเนิด
ค่ะ คือมันต้องดูดซับนิวตรอนก่อน ถึงจะเปลี่ยนไปเป็นยูเรเนียม สองสามสาม หรือ ยู สองสามสาม ซึ่งตัว ยู สองสามสาม นี่แหละค่ะ คือเชื้อเพลิงจริง ๆ ที่เอาไปใช้เดินเครื่องปฏิกรณ์ได้
อ๋อ เหมือนต้องมีตัวจุดประกายหรือหัวเชื้อก่อนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันต้องการเชื้อเพลิงตั้งต้นนิดหน่อย อาจจะเป็นยูเรเนียมหรือพลูโทเนียมเพื่อเริ่มปฏิกิริยา
แล้วข้อดีเทียบกับยูเรเนียมนะครับ เห็นว่าเรื่องกากนิวเคลียร์นี่เอ่อดีกว่ากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จุดแข็งเลย คือวัฏจักรทอเรียมเนี่ย มันผลิตพวกธาตุหนักอันตรายที่อายุยืนมากๆ อย่างพลูโตเนียมเนี่ยน้อยกว่าแบบเห็นได้ชัด
น้อยกว่าเยอะ
ค่ะทำให้กากที่เหลืออยู่มีพิษรุนแรงในระยะเวลาสั้นกว่ามาก อาจจะแค่หลักร้อยปีอะ
ร้อยปีเทียบกับเป็นหมื่นปีของยูเรเนียม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตัว ยู สองสามสาม เองเนี่ย ให้พลังงานต่อนิวตรอนดีกว่าด้วย ก็คือใช้เชื้อเพลิงได้คุ้มค่ากว่า
อืม ฟังดูมีศักยภาพดีนะครับ แล้วเอ่อเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์ที่ได้ยินบ่อยๆอย่างเตาเกลือหลอมเหลวหรือ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ย มันเข้ามาช่วยยังไงครับ
เอ็ม เอส อาร์ หรือ Molten Salt Reactor นี่แบบว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยค่ะ
เปลี่ยนเกมเลย
ค่ะ เพราะมันใช้เชื้อเพลิงที่ละลายอยู่ในเกลือหลอมเหลว ซึ่งเกลือเนี่ยเป็นทั้งเชื้อเพลิงแล้วก็ตัวหล่อเย็นไปในตัวเลย
อ๋อ รวมอยู่ในนั้นเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เตาทำงานที่ความดันบรรยากาศปกติ ไม่ใช่ความดันสูงปรี๊ดเหมือนเตาแบบเดิม
ลดความเสี่ยงเรื่องระเบิดไปได้เยอะเลยสิครับแบบนี้
ๆ มากเลยค่ะ ความปลอดภัยดูดีขึ้นชัดเจน
แล้วเรื่องประสิทธิภาพล่ะครับ
ด้วยความที่มันเป็นเกลือหลอมเหลว เอ็ม เอส อาร์ ทำงานที่อุณหภูมิสูงกว่ามากค่ะ อาจจะถึง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส
โห ร้อนมาก
ค่ะ แปลว่าประสิทธิภาพผลิตไฟฟ้าก็สูงขึ้นเยอะ แล้วความร้อนที่เหลือก็อาจจะเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นได้อีก ที่สำคัญมาก ๆ คือระบบความปลอดภัยแบบ passive
Passive คือยังไงครับ
ก็คือถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เกลือเชื้อเพลิงมันจะไหลลงถังพักข้างล่างด้วยแรงโน้มถ่วงเองเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ระบบอะไรซับซ้อน
อ๋อ ป้องกันแกหล่มละลายได้เองเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เห็นว่าที่จีนเขาประสบความสำเร็จกับเตาต้นแบบ ที เอ็ม เอส อาร์ แอล เอฟ วัน แล้วด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ถือเป็นก้าวใหญ่เลยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ การที่เตา ที เอ็ม เอส อาร์ แอล เอฟ วัน ของจีนสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าเติมเชื้อเพลิงออนไลน์ได้สำเร็จ
เติมตอนยังเดินเครื่องอยู่นั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เติมได้ตอนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง อันนี้เป็นการพิสูจน์หลักการสำคัญของ เอ็ม เอส อาร์ เลยว่ามันทำงานต่อเนื่องได้จริง ใช้เชื้อเพลิงคุ้มค่า แล้วก็ลดปริมาณกากได้จริงในทางปฏิบัติแล้ว
โอ้โห จีนนี่ไปไกลเหมือนกันนะครับ ฟังดูดีไปหมดเลย แต่เอ่อแน่นอนว่ามันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ความท้าทายใหญ่ ๆ มันคืออะไรบ้างครับ
ความท้าทายก็หนักหน่วงเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องวัสดุศาสตร์
วัสดุ
ค่ะ คิดดูนะคะ เกลือร้อนจัดกัมมันตรังสีก็สูง แถมยังกัดกร่อนรุนแรงมาก การหาวัสดุที่จะทนสภาพแบบนี้ได้นานเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ย ยังเป็นโจทย์ใหญ่มาก
อืมท่าทางจะไม่ง่าย
ๆ แล้วก็มีเรื่องวิศวกรรมด้วยค่ะ การแยกพวกผลผลิตฟิชชันหรือกากนั่นแหละ ออกจากเกลือเชื้อเพลิงแบบออนไลน์ คือทำไปพร้อม ๆ กับเดินเครื่องเตาเนี่ย มันซับซ้อนมาก เหมือนต้องมีโรงงานเคมีเล็ก ๆทำงานคู่กับเตาปฏิกรณ์ตลอดเวลาเลยค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนจริงด้วย แล้วเรื่องเงินทุนล่ะครับ การแข่งขันอีกล่ะ
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ค่ะ ต้นทุนสร้างเตาต้นแบบเครื่องแรกหรือที่เขาเรียก เอฟ โอ เอ เค First of a kind เนี่ย สูงลิ่วเลย อาจจะแตะ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยนะคะ
ห้าพัน ล้าน แค่เครื่องแรกเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ แค่เพื่อให้ได้เตาที่ใช้งานได้จริงในสหรัฐนะคะ แล้วยังไม่นับโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องสร้างใหม่หมดเลย ตั้งแต่การเตรียมเชื้อเพลิงไปจนถึงจัดการกาก
อืม
แถมยังต้องแข่งกับอุตสาหกรรมยูเรเนียมเดิมที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อพลังงานหมุนเวียนที่ก็ถูกลงเรื่อยๆ
ครับ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบอีกที่คงต้องร่างกันใหม่หมดเลย
ถูกต้องค่ะ
ในภาพใหญ่กว่านั้นล่ะครับ มองไปที่ภูมิรัฐศาสตร์ การเปลี่ยนมาใช้ทอเรียม มันอาจจะเปลี่ยนดุลอำนาจโลกได้เลยไหมครับ
มีโอกาสสูงเลยค่ะ คือแผนที่พลังงานโลกอาจจะเปลี่ยนไปเลย
ยังไงครับ
อำนาจอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีแหล่งยูเรเนียมเยอะ แต่อาจจะไปอยู่ที่ใครมีเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะเทคโนโลยี เอ็ม เอส อาร์ ที่เอ่ออาจจะผลิตเชื้อเพลิงได้เองบางส่วน ประเทศที่มีทอเรียมเยอะๆ อย่างอินเดียหรือบราซิลก็อาจจะสำคัญขึ้น แต่ประเทศที่คุมเทคโนโลยี เอ็ม เอส อาร์ กับการแปรสภาพเชื้อเพลิงได้เนี่ย อาจจะกลายเป็นมหาอำนาจพลังงานตัวจริง
ซึ่งตอนนี้จีนก็กำลังพยายามไปทางนั้นอยู่
ใช่ค่ะ จีนกำลังพยายามอย่างหนักเลย
ตอนนี้ผู้เล่นหลักๆ ก็เลยเหมือนจะมีจีนกับอินเดียที่เป็นโครงการระดับรัฐนำเลยใช่ไหมครับ กับฝั่งตะวันตกที่ส่วนใหญ่เป็นสตาร์ทอัพเอกชน
ใช่ค่ะ จีนก็มี ซี เอ็น เอ็น ซี อินเดียก็มี บี เอ อาร์ ซี ที่เป็นหน่วยงานรัฐทำเลย โครงการชัดเจนมาก ส่วนฝั่งตะวันตกจะเป็นสตาร์ทอัพเยอะหน่อยอย่าง Terrestrial Energy Moltex Thorcon อะไรพวกนี้ แนวทางเขาหลากหลายกว่า แต่ก็อาจจะขาดการสนับสนุนที่เอ่อต่อเนื่องและยิ่งใหญ่เท่าภาครัฐ
ครับ สรุปแล้วทอเรียมโดยเฉพาะพอจับคู่กับ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ย ดูมีอนาคตไกลมากทำเรื่องความปลอดภัย การจัดการกาก แล้วก็ทับทรัพยากรที่มีเยอะ
แต่ค่ะ แต่ความท้าทายก็ใหญ่หลวงไม่ใช่เล่น ๆ เลยทั้งเรื่องวัสดุ ต้นทุนมหาศาล การสร้างระบบนิเวศใหม่ทั้งหมด แล้วก็อุปสรรคด้านกฎระเบียบกับประสบการณ์ที่ยังน้อยมาก
แต่ความสำเร็จของจีนกับ ที เอ็ม เอส อาร์ แอล วัน ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่าเทคโนโลยีมันไปต่อได้จริงนะ
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าเทคโนโลยีนี้มันทำได้จริง แล้วก็อาจกำลังเปลี่ยนสมการพลังงานโลก
เปลี่ยนจากคนคุมทรัพยากรยูเรเนียม ไปเป็นคนคุมเทคโนโลยีทอเรียม เอ็ม เอส อาร์
ถูกต้องค่ะ ซึ่งจีนกับอินเดียกำลังเดินเกมนี้อย่างจริงจังมาก
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ ทอเรียมดูมีแวว แต่ทางก็ยังอีกยาวไกล
อืม คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ ด้วยความท้าทายทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ แล้วการที่จีนดูเหมือนจะนำหน้าไปพอสมควรแล้ว ความพยายามของฝั่งตะวันตก ที่ส่วนใหญ่พึ่งพาเอกชน สตาร์ทอัพเนี่ย จะสามารถไล่ตามได้ทันหรือเปล่า
หรือว่าอนาคตของพลังงานนิวเคลียร์ยุคหน้า จะถูกกำหนดโดยโครงการที่นำโดยรัฐในเอเชียเป็นหลัก
ค่ะ อันนี้น่าคิดมาก มันอาจจะสะท้อนความแตกต่างของโมเดลนวัตกรรมในการรับมือกับความท้าทายด้านพลังงานของโลกเราก็ได้นะคะ